สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iPooh Channel นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ part นี้เป็น part ที่ 8 นะ หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆนะครับ ไปผ่าน Spiral Abyss ชั้นที่ 11 มาแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาลงดัน Spiral Abyss ชั้นที่ 12 นะครับ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดและเป็นชั้นที่ยากที่สุดนะครับผม อ่ะ ไป จะเห็นได้ว่าชั้นที่ 11 นะครับ ที่ผมอัดคลิปไป part ที่ 6 เนาะผมแอบไปลงมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ได้ 9 ดาวเต็มละนะครับ ชั้นที่ 12 เนี่ยจะยากมากๆ ยากกว่าชั้น 11 มากๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ปั้นตัวธาตุน้ำแข็งนะ เหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ปั้นธาตุน้ำแข็งนะครับ เพราะผมไม่ได้มีน้อง Qiqi หรือน้อง Diona นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจะจัดตัวยังไงนะครับ มาดูที่รายละเอียดนะครับ เขาจะบอกว่าเราจะติด debuff น้ำแข็งนะครับทำให้การใช้ stamina ของเราเนี่ย ใช้เยอะมากๆ แต่ว่า damage ไฟครับจะเพิ่มขึ้น 75% เดี๋ยวไปดูมอนแต่ละ chamber กันครับ chamber ที่ 1 นะครับ chamber ที่ 1 เนี่ย ครึ่งแรกจะมีตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวดอกไม้น้ำแข็ง เวลาที่มันชาร์จนะครับ แถบข้างล่างขึ้นเนาะ เราต้องเอาตัว damage ธาตุไปตีนะครับ เพื่อให้มันไม่ชาร์จเสร็จนะ ธาตุอะไรก็ได้นะครับ ส่วนถ้าครึ่งที่ 2 นะ ครึ่งที่ 2 เนี่ยมันจะมีตัว Abyss Mage นะครับ เป็นธาตุน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นต้องมีตัวธาตุไฟนะครับ chamber ที่ 2 นะ chamber ที่ 2 อันนี้ตัวเหมือน chamber แรกนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน แค่ว่าเปลี่ยนเป็นไอตัวกันแท่นนะครับ แทน ต่อมา chamber ที่ 3 นะ จะเป็นแก๊งฟาทุยนะครับ เป็นแก๊งฟาทุยเฉียดสเตียรอยด์นะ โอ้โห กล้ามบึกบึนนะครับ ทุบทีเดียวตายนะ มีธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุสายฟ้านะครับ ทั้ง 2 ครึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมีธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งเพื่อมาละลายเกาะมันนะครับ ทั้ง 2 ทีม ไปจัดตัวกัน อ่ะ มา อย่าลืมนะธาตุไฟกับน้ำแข็งนะครับ ทั้ง 2 ทีม ทีมแรกผมขอใช้เป็นเรเซอร์ คายะละกันนะ เชียงหลิง แล้วก็น้องโนเอลครับ ทีมที่ 2 ก็ตามนี้ ลุยเลยดีกว่า อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ บาบาร่า ผมไม่แนะนำให้เอาลงนะ เพราะว่า ตัวเราติด debuff น้ำแข็งใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าน้องบาบาร่าเวลากด heal ครับ มันจะ ติดธาตุน้ำ พอน้ำเจอน้ำแข็งเนี่ย มันจะทำให้ตัวละครเราแข็ง โอเค ลุย เอาไปอันนี้ละกัน เพราะว่ามันจะได้ไปได้ชั้นที่ เอ้ย ไป chamber ที่2 chamber ที่3ด้วยนะครับ ครึ่งแรกมอนจะเกิดเยอะหน่อยนะครับ มัน ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ชั้นนี้ก็แค่ พยายามเวลา ไอตัวสลามน้ำแข็งอะครับ มันพ่นไอน้ำแข็งออกมา เราอย่าไปยืนแช่แค่นั้นเอง แล้วก็ตัว ดอกไม้น้ำแข็งอะเวลามันชาร์จ เราก็ อย่าให้มันชาร์จเสร็จ เอา skill ธาตุไปขัดนะครับ ธาตุเนี่ยอย่างเซียงหลิงโนเอล แล้วก็ตัว ของเรเซอร์ครับ ขัดได้หมดเลยนะ ก็เนี่ยครับ ฆ่ามอนให้ทันเวลา
I must leave no
งั้นเดี๋ยวผมจะขอเร่งนะครับ โอ้โห ครึ่งแรกนะ กว่าจะผ่านนะครับ เหลือเวลาอีกนิดเดียวเองนะ แต่ว่าครึ่งแรกครับ ผมไม่ได้มีตัวเวนตี้ไง มันก็จะนานๆหน่อยนะครับ ครึ่งนี้เรามีเวนตี้ ก็จะง่ายขึ้นเยอะ เนี่ยครับ ก็ทำเหมือนครึ่งแรกนะ ก็คือฆ่ามอนวนไปนะครับ แค่ว่าชั้นนี้มันจะมีบัวน้ำแข็งเกิด ก็ต้องระวังกันหน่อย แล้วก็ในส่วนของ เวฟถัดไป เนี่ยมันจะมีตัว Abyss Mage เนี่ยครับ ก็รีบเอาเกาะมันออกก่อนนะ พยายาม เหลือ stamina ไว้หลบมอนนะครับ ตัวบัวน้ำแข็งอันนี้ถ้าหลบไม่ได้นะครับ ก็ยืนเฉยๆนะ เนี่ยครับ ก็พยายามฆ่าตัว Abyss Mage ก่อน ถ้าฆ่า Abyss Mage ได้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฆ่า ตัวธนูก่อน
Time for takeoff.
เอ้า มันไม่ติดเข้ามา ไม่เป็นไร เอานี้ก่อนก็ได้
La la la.
เนี่ยครับก็ยังน่าจะได้ดาวเดียวนะ แต่ก็จริงๆชั้น 12อะครับมันยากมากสำหรับคนที่ตัวละครไม่พร้อมนะอย่างผมอะ ก็เอาแค่พอผ่านก็พอครับ เอาให้ได้ไอตัวของ เขาเรียกว่าอะไรกล่องสุ่ม artifact ก็พอนะ ผ่านแล้วนะครับเครื่องที่ 1 ต่อไปนะครับ chamber ที่2 chamber ที่2ตัวละครมันจะเหมือนกับ chamber แรกเลยนะ ก็คือ เหมือนกันเลยแหละจริงๆแล้วแค่เปลี่ยนจาก เป็นค่ามอนให้ทันเวลาเนี่ยมากันไอแท่นนี้ให้ได้นะครับมันก็จะ สำหรับผมอันนี้ง่ายกว่านะหมายถึงว่าชั้นนี้ครับเป็นการแท่นนะง่ายกว่าก็คือให้เราไล่ฆ่าตัวธนูเนี่ยครับ ตัวต้นไม้อะ เรายังไม่ต้องโฟกัสมันมากก็ได้นะครับแค่พยายามหลบเวลามันชาร์จเสร็จอะอันเนี้ย พยายามเอาตัว ธนูก่อนเพราะธนูอะมันจะยิงใส่แท่นนะครับเวลาไอ้ต้นไม้มันชาร์จเสร็จอะเราก็เดินหลบ skill เอาก็ได้หรือว่าถ้าเราแบบมีจังหวะไปขัดมันได้ก็ขัดมันนะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับเหมือนเดิมครับวนไปนะฮะจนกว่ามอนจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่งนะมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ โอเค เราเหลือเลือดแท่นประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครึ่งที่2อ่ะมันจะง่ายกว่านะครับ มอนมันจะน้อยกว่า แล้วก็ของผมมีเวนตี้ด้วย แต่ว่าอันเนี้ย มันจะมี wave ที่3อะครับ มันจะมีในส่วนของตัว Abyss Mage 2 ตัว ให้เราต้องฆ่าตัวที่อยู่ทางซ้ายก่อนนะ อย่าให้มัน ห้ามให้มันรีเกาะขึ้นมาได้เด็ดขาดนะครับ ถ้ามันรีเกาะขึ้นมาได้นี่คือ แป๊บเดียวนะ แท่นพังนะครับ จริงๆก็คือพยายามเอา ที่ผมเอาเวนตี้มาไว้ทีมนี้ก็คือผมจะ ทำลายเกาะของ Abyss Mage มันจะเกิดมา2ตัว ทำลายคู่กันแล้วก็เอาเวนตี้รวบนะครับ wave ที่2อันนี้ไม่มีอะไรนะ ให้เราเตรียมพร้อมสำหรับ wave ที่3ไว้เลยครับ ถ้าอะไรเตรียมให้พร้อม ulti เวนตี้เตรียมให้พร้อมครับ ปาเข้าไป ปาเข้าไป เนี่ย เตรียม ulti ไว้ให้พร้อม ulti คลีท่าคลีนะครับ เตรียมไว้ให้พร้อม หรือใครมีตัวธาตุไฟนะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะครับ เราน่าจะได้2ดาวอยู่นะ เพราะว่าต่อไปมันจะเกิดแค่2ตัวนะครับ แล้วถ้าเราเคลียร์กล่องมันได้ไวเนี่ย เนี่ยตัวซ้ายก่อนฮะ ตัวซ้ายก่อน เอาให้มันนอนให้ได้นะครับ แล้วก็ไปตัวขวา โอเค มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เวนตี้รวบ อ้าว แอนิเมชันหาย โอเค พอเราทำได้อย่างนี้นะ เราก็แค่อย่าให้มันรีเกาะขึ้นมาได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหา อันนี้ก็น่าจะผ่านแบบสบายๆนะครับ อ้าว ยังไม่ตาย โอเค ก็ได้2ดาวนะสำหรับ chamber ที่2นะครับ ชั้นสุดท้ายชั้นที่3นะครับ chamber ที่3จะเป็นแก๊งฟาทุยนะ ผมขอเป็น แฮชแท็กดีกว่านะครับ จะเป็นแก๊งฟาทุยครึ่งแรกจะมี4ตัวนะครับ2 wave ให้เราเอาตัวน้ำแข็งอันนี้ออกไปก่อนเลยนะครับ ให้ไวนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่เนี่ย มันจะเสกบัวน้ำแข็งออกมานะครับ ซึ่งถ้าเราหลบไม่ได้เนี่ย มันแรงมากเลยนะ ครั้งหนึ่งแบบ 4,000 อ่ะ เนี่ย เอาค่ามันออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วมันเวลามันพ่นไอ้ปืนน้ำแข็งอ่ะ โคตรแรงเลยนะ เอามันออกไปก่อนดีที่สุดนะครับ ไอ้ตัวไฟฟ้าเนี่ยไม่มีอะไร ตราบใดที่เรายังมีธาตุน้ำแข็งอยู่ ตัวสายฟ้านี่ชิวๆฮะเนี่ยดูดิ โดนทีหนึ่งอะแทบตายนะครับ พอเคลียร์มันออกไปแล้วก็เตรียมพร้อมเข้าเวฟถัดไปนะ เนี่ยพอข้ามมันไปแล้วครับ บัวน้ำแข็งมันจะไม่เกิดละ เราก็มีเวลาเตรียมตัวเนี่ย ผมก็จะใช้โนเอลเนี่ยค่อยๆฮีลเพื่อนขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆเก็บเกจ ulti ของพวกเลเซอร์อะไรพวกเนี้ยขึ้นมาด้วยนะครับ ให้เราพร้อมที่จะเอา wave ต่อไป wave ต่อไปอ่ะ มันจะเป็นตัวไฟฟ้ากับตัวลมนะครับ ก็ให้เราเอาตัวลมก่อนนะ เพราะว่ามันต่อยทีนึงเนี่ย นอนได้เลยนะ ถ้าไม่ใช่ตัวที่เราแบบใส่ของเต็มๆอะครับ ให้เอาตัวลมก่อน แล้วพอเราฆ่าตัวลมเสร็จแล้วค่อยไปสู้กับสายไฟฟ้าเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไร เตรียมตัว ตีไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้อันติของโนเอลอะพร้อมก่อนจะเข้าเวฟถัดไป ไม่รู้ว่าถ้าเขาอัปเดตแล้วมันมีชั้น 13 14 15 มานี่มันจะยากขนาดไหนนะ ผมอะ รอปั้นตัวน้ำแข็งอยู่ คือผมจะเปิดตู้จงลี่ใช่ไหม แล้วผมจะภาวนาว่าถ้าสมมติมันหลุดเลทเนี่ย ขอฉีฉีมา สักหนึ่งตัว นะ แล้วผมจะปั้นเลย เพราะตอนนี้ผมมีดินหนึ่งแล้วคือโนเอลใช่ไหม แล้วก็ จะเข้าใหม่ตัวคือจงลี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน เนี่ยครับ ตัวลม เอาออกไปก่อน มันตีแรงจริงแต่มันไม่ได้ถึกมากมายนะครับ ตัวไฟฟ้ามันอะหลบค่อนข้างง่ายนะ เนี่ย เอาลมออกไปก่อน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราฆ่าตัวลมไม่ทันแล้วมันดูดเราจะเข้าไปต่อยอะครับ ให้เราเปลี่ยนตัวที่ คิดว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วออกมารับหมัดนะ ถ้าคิดว่าหลบไม่พ้นนะครับ อย่างเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าผมโดนดูดอะ ผมจะเอาเซียงหลิงออกมารับนะ ก็คือต้องปล่อยตายอะครับ ก็ต้องยอม เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ละ ครึ่งแรกก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ น่าจะผ่าน เดี๋ยวมาคุยเรื่องตัวธาตุดินต่อนะ ก็ธาตุดินผมใช่ไหม ผมมีโนเอล แล้วผมก็จะเอาจงลี่เข้ามา ผมก็จะมี2ตัวละ ก็จะเหลือแค่ธาตุน้ำแข็งที่ผมยังไม่ได้ปั้นเลย ก็ในใจก็คิดว่าจะปั้นไอเนี่ย ชงยุนกับฉีฉีนะครับ ขอให้ได้ ตี โนเอลนี่เวลากดอันติกับมีโล่นี่คือแบบฟันสะใจมากนะ จบ โอเค ผมไม่สนเรื่องเวลาเลยนะ <laughs> ขอให้ผ่านก็พอนะครับ อันนี้เครื่องที่2จะมีทั้งหมด5ตัวนะ ลุย อันนี้เอาตัวน้ำแข็งก่อนเลยนะครับ แต่คือคลีผมมันตีเป็นแบบ AOE ไซส์ส่วนใหญ่อยู่แล้วไง เนี่ยถ้าโดนดูดเปลี่ยน เอ้า เปลี่ยนไม่ทัน ตอนแรกจะให้เวนตี้มารับนะครับ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนไม่ทันนะ เอ้า โอ้โห อยู่ตรงนี้ก็โดนเหรอเนี่ย ฮิวก่อน จริงๆการมีเวนตี้อยู่ในทีมอ่ะ นอกจากจะรวบแล้วมันยังทำให้อันติของจีนขึ้นไวด้วยนะครับ ถ้าใครไม่รู้นะ คือการที่เราได้ไอ้ลูกแก้วอ่ะ ไอ้ลูกแก้วธาตุอะไรเงี้ยครับ ตัวอื่นของเราในทีมก็ได้นะ ถึงจะไม่ได้เท่าตัวหลักที่เราควบคุมอยู่นะครับ แล้วยิ่งเราได้ลูกแก้วสีตรงธาตุอ่ะ มันก็จะยิ่งฟื้นฟูขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการมีอย่างสมมุติผมมีโนเอลใช่ไหม แล้วเอาจงลี่เข้ามาครับ อันติของโนเอลก็จะฟื้นมาไวเอ้ย เนี่ยผมต้องให้เวนตี้มารับแทนนะ <laughs> ใน chamber นี้เวนตี้ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วครับ ผมใส่มาแค่รวบไอตัวใน chamber ที่2อะ Abyss Mage เดี๋ยวผมขอเตรียมตัว wave ถัดไปแป๊บหนึ่ง ขอรี stamina หน่อย โอ้ไม่ขึ้นเลยเว้ย อันนี้เอาตัวไหนก็ได้นะครับ เอาตัวน้ำแข็งได้ก็ดีนะ เพราะมันพ่นน้ำแข็งเนี่ยมัน damage มันแรงนะ โอ้ยโหถ้าเมื่อกี้นี่คลีตายนี่ก็จบเลย ไม่ผ่านนะครับ เกือบไปละ ดูดิ ยากมากขนาดอันนี้ตัว damage ผมเวล90อะนะ คือแบบเราไม่มีตัวที่มันเหมาะกับดันนี้ไง มันต้องมีแบบตัว heal ธาตุน้ำแข็งอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันจะได้ถ้าเราปั้นตัวน้ำแข็งก็คือ มันก็ไม่เปลืองสล็อตเราไง อันนี้เหมือนผมเอามาแค่3ตัว ชงยุนอย่างเงี้ย เอามาแค่ทำลายเกาะไอตัวฟาทุยไฟฟ้าเฉยๆอะ อย่างอื่นไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เอ้ย
Think you can get away?
ฆ่าไปให้ได้ตัวหนึ่งก่อนนะฮะ อ่ะโอเค ไอตัวน้ำแข็งตายไปแล้วน่าจะไม่มีปัญหานะ
I swear by my sword.
น้องคีก็เลือดเต็มนะครับโอเคแหละ ผ่านแต่ว่าโอ้ไม่ได้สักดาวนะครับ
Think you can get away?
ก็สำหรับใครนะที่ลอง จัดตัวนะครับตามที่ผมบอกแล้วยังไม่ผ่านนะ ก็ไป ฟาร์มของนะครับไปทำตัวละครก่อนนะเพราะว่าชั้นนี้มันยากจริงๆนะครับ เอาให้ผ่านชั้น11ได้ก็โอเคละ เรียบร้อยนะครับผม ชั้น12ผ่านนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไกด์นะครับจัดทีมนะแบบ เขาเรียกว่าอะไร แบบชนิดที่ว่าคนไม่ได้ปั้นธาตุน้ำแข็งก็พอผ่านได้แบบทุลักทุเลนะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้ว ผมจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเกม Genshin Impact ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับถ้าใครนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับอยากให้ผมทำคลิป ลงดัน Artifact นั้น Artifact นี้หรือว่าฟาร์มหรือว่าฆ่าบอสอะไรเงี้ยครับก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ